ยังมีความกลัว <laughs> กลัวพลุอยู่ วันนี้วันที่2วันที่1มกรา มีการจุดพลุอีกค่ะแถวบ้าน นะ อันนี้หนึ่งในสองนะคะ <laughs> กลัว โอ้ยแม่กกมา2 คืนแล้วลูกโอ้ไม่กลัวไม่กลัวไม่เป็นไรกี่โอ้ยขนาด Bandog เรายังกลัวเลย กลัวคิดแตกคิดแตนในเสียงพลุเนี่ย กี้ยังไม่รอดเลยอะกี้บอก วันนี้ก็มีจุดค่ะ ถามหามะลิเหรอมะลิก็อยู่ใต้โอ่งเดี๋ยวต้องกล่อมทีละตัว โอ้ย ภาวนาอย่ามีจุดอีกนะสงสารอะไม่กลัวไม่กลัวลูกไม่กลัว โอ้โหใจเหลือนิดเดียวเองลูกกี้เอ้ยไม่กลัวไม่กลัวแม่อยู่ตรงนี้แม่อยู่ตรงนี้ แม่อยู่นี่ครับคนดีนะครับไม่กลัวครับ ไม่กลัวครับเนี่ยแม่จับมืออยู่เนี่ย แม่จับมืออยู่เนี่ย ไม่กลัวไม่กลัว โอ้ยเบียด ลุกก็ไม่ได้นะแม่ตอนนี้ต้องนั่งอยู่เป็นเพื่อน เพราะว่าถ้าไม่อยู่เป็นเพื่อนเขาจะหนีเขาไปอยู่ในนู้นนู่นนู่นที่มืดๆนู่นนะคะสงสาร เมื่อไหร่ลูกโอ้ย ไม่อยากให้จุดเลยคืนนี้สงสารเด็กๆมากเลยเนาะ นะหนูกลัวนะลูกนะ